มีอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าเออช่วงนี้พี่ไบร์ททำงานเหนื่อยนะก็แบบเออเราดูโทรมๆอีเวนต์หลายที่
ก็อาจจะมี ใช่มาหลายที่วันหนึ่งสมมติสัก3ที่นี่ก็ไม่ไหวแล้วที่ที่3จะเริ่มแบบไม่ไหวแล้วพังแล้วช้ำใช่ก็จะ
<chuckles> ช้ำ อืม ช่วงนี้ทำงานเหนื่อยไหมคะ
ก็ทำงานเกือบทุกวันแต่ว่าก็เหนื่อยไหมก็ไม่ได้เหนื่อยเวอร์ขนาดนั้นเหนื่อยแต่ว่ายังไหวอยู่ครับ
อืม 7 วันเนี้ยเราพักกี่วันบ้างวันหนึ่ง
มันไม่ได้แน่นอนขนาดนั้นเอาจริง
อืม
ทำงานอะทำงานทุกวันแต่ว่ามันก็พอมีเวลาได้แบบเวลาส่วนตัวอยู่บ้างเพราะว่างานมันไม่ได้แบบทั้ง7เช้ายันดึกขนาดนั้นมันก็แค่ช่วงช่วงหนึ่งเช่นบ่ายถึงค่ำอะไรเงี้ยแล้วก็มีเวลาดึกๆหรือว่าเช้าๆว่างอยู่
ค่ะ อืมก็ถือว่าช่วงนี้เต็มที่เลย
ก็เต็มที่ครับ work hard play hard
แล้วก็มีเขาจะบอกว่ามีอีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่าเออช่วงนี้พี่ไบร์ททำงานเหนื่อยนะก็เลยแบบเออเราดูโทรมๆพักผ่อนน้อยเงี้ย
อ๋อไม่นะครับรู้สึกว่าจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้เพราะช่วงนี้ไม่
อืม
ได้โทรมไม่มีใครทักว่าโทรมแล้วมาสักพักใหญ่ๆแล้ว
ก็ถือว่าแฟนๆเป็นห่วง
ใช่ก็เป็นห่วงก็เข้าใจเพราะว่าแรกๆมันปรับตัวด้วยแหละเพราะเราไม่เคยแบบ ทำงานถี่เท่านี้มาก่อนอะไรเงี้ยปกติเราก็เคยชินกับละครอะเนาะก็อยู่ประมาณนั้นแต่ว่าพอมาตรงเนี้ยมันก็อาจจะมี
ค่ะ อีเวนต์หลายที่
ใช่มาหลายที่วันหนึ่งสมมติสัก3ที่นี่ก็ไม่ไหวแล้วที่ที่3จะเริ่มแบบ
ล้าแล้ว <chuckles>
เหี่ยวแล้วแบบไม่ไหวแล้วพังแล้วช้ำใช่ก็จะมีท่าอย่างนั้นบ้างแต่ว่าก็จะพยายามไม่รับวันหนึ่งหลายอันแล้วเต็มที่ก็คือ2อัน
ช้ำ อืม อันนี้ก็คือลดลงเลย
ใช่ครับใช่ครับก็จะเน้นว่าออกงาน
อืม
บ่อยๆทุกๆวันดีกว่ารับอันวันหนึ่งหลายอัน
อืมช่วงนี้ก็ถ่ายทำละคร
ละครจะเริ่มถ่ายประมาณ เดือนกันยาครับต้นเดือนกันยาเดือนหน้านี้ใช่ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่ยังได้ทำงานแบบนี้อยู่ครับ
ค่ะ อืมแล้วก็เราอยากจะบอกอะไรแฟนๆไหมที่แบบว่าเออเป็นห่วงรักเราอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย ก็ผมบอกตลอดแหละว่ามีอะไรให้แบบให้เตือนให้พูดมีอะไรผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรเงี้ยเพราะผมเชื่อว่าคนที่เตือนคือคนที่รัก
อืม
เพราะถ้าไม่รักก็ไม่เตือนถ้าคนแบบคนใครสักคนที่ทำอะไรผิดๆแล้วไม่ถูกเตือนเนี่ยมันคือแย่มากเลยนะคือเราก็จะถลำลึกผิดไปเรื่อยๆใช่มีอะไรบอกกันเลยไม่ต้องกลัวผมกลัวผมไม่เคยโกรธ
มีอะไรก็บอกชี้แนะกัน แล้วก็มีคุยกันในด้อมมีใน LINE กันอืม
ใช่ผมอ่านนะไอ้พวกแบบคอมเมนต์อะไรหรือว่า DM อะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเห็นก็อ่าน
อืมแต่ก็ไม่ได้อะไรไม่ได้มีอะไร
ก็จะ เตือนได้เตือนกันได้ ก็ฝากทีวีพูลนะครับฝากเร็วๆนี้จะมีงาน fan meet ของไบร์ทนะครับวันที่ 11 กันยายนนี้นะครับก็ไปทำข่าวกันได้ครับผมที่
<chuckles>
fan meet ที่ท็อปวันรัชดาครับผมแล้วก็ละครก็คงจะเริ่มถ่ายเดือนกันยา on air ก็คงประมาณช่วงไตรมาสแรกปีหน้าแบบเดือน3เดือน4อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับรอไปก่อนอันนี้รอไปก่อนก็จะเป็น
อืม
ดวงใจจอมกระบี่จะเล่นคู่กับพี่เอสเธอร์แล้วก็มีหมอหนิงกับเพลงขวัญในโปรเจกต์นี้ด้วยเป็น
ค่ะ
rom-com romantic comedy จอมยุทธสนุกแน่นอนครับผม
มีใครที่เรายังไม่เคยร่วมงานไหมคะในที่ใกล้จะ
ระวัง พี่ <coughs> เอสเธอร์ครับไม่เคยร่วมกับพี่เอสเธอร์เลยนี่คือเรื่องแรก
เราต้องซักซ้อมยังไงเกี่ยวกับต้องมีการแบบอ่านบทไหมเราเอ๊ะเราบทมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
มานิดนึงแล้วครับมาประมาณ
อืม
3-4 ตอนอะไรเงี้ยก็อ่านแล้วบทสนุกบทแบบว่า ตลกอ่ะมันเป็น rom-com ครับมัน
อา
romantic comedy ซึ่งเรา
ตรงกับเราไหมตรงกับนิสัยตัว
ไม่เคยเล่น
อืม
เราไม่เคยเล่นแต่ว่าเราคิดว่าเราทำได้เพราะว่า ที่มันตลกกับมันตลกด้วย situation ไม่ใช่ตลกด้วยตัวละคร
อืม
ตัวละครมันจริงจังในการเอาตัวรอดอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวผมมันหลุดจากนิยาย
ค่ะ อืม
มาอยู่ในโลกปัจจุบัน อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะต้องมาตื่นตาตื่นใจโอ้มีหลอดไฟโอ้มีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยโอ้บันไดเลื่อนอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าท้าทายเนาะบทบาทใหม่
ก็ลองดูครับแต่คิดว่ามันก็คงจะ แฟนๆที่คาดหวังดราม่าแบบใต้ล่าอย่างเงี้ยจะไม่ได้เจอในเรื่องนี้แน่นอนเรื่องนี้จะเป็น
ๆอืม
feel แบบน่ารักน่ารักดูเบาๆสมองใช่ครับ
นั่งดูสบายอื มโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ